เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ใครที่รอข่าวจากต่างประเทศ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีจากต่างประเทศ ใครรอเงินจากต่างประเทศ มีโอกาสได้รับเงิน คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ช่วงนี้ใครรอเงินจะได้เงิน มีโอกาสได้เงินก้อน จะมีคนเอาเดินทางเอาเงินมาให้นะคะ มีโอกาสได้รับความรักจากต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนกำลังคิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจนะคะ อยากจะเอาเงินไปลงทุนนะคะ หรือมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนเข้ามานะคะ วันนี้คุณจะมีโชคคุณจะได้เงิน สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็สองหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ